และนี่คือเจ้าโฉมหน้า Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ชื่อยาวมากพี่ๆขาบอกเลยคันนี้ได้ตัวท็อปสุดไปเลยค่ะ หลังคาสลูปจัดให้ค่ะ กล้องมาให้ 360 องศา ออปชั่นครบๆล้นๆแบบนี้ ประหยัดน้ำมันได้ถึง 26 กิโลลิตรเลยทีเดียวสำหรับป้ายแดงนะคะ เสนอขายกันที่ 1,199,000 เพชรยนต์หั่นราคาลดลงไปเลยมากกว่า 400,000 คลิปนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามชมได้เลยว่ารายละเอียดตัวรถจะสวยครบน่าใช้ขนาดไหน ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ประจำ channel เพชรยนต์รถมือ 2 ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับน้องหนูเล็กอีกแล้วจ้า ที่นี่ที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากได้รถมือ 2 สภาพสวยๆเกรด A ไว้ใช้งาน สามารถติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้หนูเล็กด้วยนะ วันนี้หนูเล็กมีรถน่าใช้คุ้มๆประหยัดน้ำมันมาให้ชมกันค่ะ จะเป็นเจ้าคันไหนไปไม่ได้เลยต้องนี่แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ เจ้า Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดไปเลย อย่างที่หนูเล็กจั่วหัวคลิปเลยนะว่าป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 1,199,000 บาท ตอนนี้นะคะหั่นราคาลงมาเหลือแค่ 789,000 เท่านั้นผ่อน rate แค่ 14,000 เราเลขไมล์แค่ 50,000 พี่ๆขา warranty ศูนย์แบตเตอรี่ยังคงอยู่เหลือเฟือเลย เดี๋ยวหนูเล็กพาชมสภาพตัวรถและออปชั่นตัวรถกัน เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้า ต้องขออนุญาตออกตัวนิดนึงนะคะว่าคันนี้รถเข้าใหม่จริงๆ ยังไม่มีการปรับสภาพแต่อย่างใด ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ชงเลย ด้านหน้าค่ะเขาให้ดีไซน์ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียวยาวนะคะ มีแสงสีฟ้าบ่งบอกความเป็นไฮบริดและมีไฟ Daytime Running Light นะคะตัดมาให้ด้วย ในส่วนของตัวนี่ด้านหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย กระจังด้านหน้าเขาเป็นรวงผึ้งแบบนี้สีดำนะคะ แล้วมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศา เพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เห็นหมดเลยซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ลูกค้าขาถัดมาค่ะ ข้างแก้มเขาก็มีโลโก้ไฮบริดบ่งบอกมาด้วย ซุ้มล้อเขาจะเป็นสีเทาๆหรือสีดำด้าน ล้อแม็กเขาให้เป็นสี two-tone มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อ คันนี้ได้ซีรีส์ยางเป็น 225/50 R18 ไป และได้ยางมิชลินนะคะ สัปดาห์ยางเนี่ยจะเป็นปี 2023 นะนี่สัปดาห์ที่ 32 ปี 2023 ช่วงล่างค่ะ อาจจะมีฝุ่นมีดินเล็กน้อยเพราะว่ายังไม่ได้ล้างเนาะแต่จะบอกเลยว่าไม่มีสนิมรับประกันตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อันนี้ที่ให้ดูกันนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นรถสภาพดิบๆที่เข้ามาใหม่แบบนี้เลย กระจกมองข้างค่ะสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยว และมีกล้องด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ ตัวประตูเอยไม่มีรอยถลอกเลยนะ รอยบุบลักยิ้มแทบมองไม่เห็นค่ะ กุญแจเป็น smart keyless แค่เราถือกุญแจไว้เห็นไหมปลดล็อกเลยนะคะ มาเดี๋ยวพาดูข้างในต่อ ภายในเขาจะคุมโทนสีดำนะจ๊ะคันนี้ ส่วนแผงประตูนะคะ แผงประตูหัวน็อตจ้ะไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ หัวน็อตมาเดิมๆ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย แล้วก็สีเดิมเขาเรียกสีน้ำตาลกาไฟนะคะสำหรับตัวนี้ แผงประตูสีดำค่ะ ให้มือเปิดมาเป็นสีเงินไม่มีริ้วรอยเลย สภาพสวยเดิมสวยใหม่ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อย เสาบีค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไข สภาพสวยเดิมไม่น็อตไม่มีขยับเลยนะนี่ โมเดลนะคะเยียปี 2020 ตรงรุ่นของเขามาเลย มาเดี๋ยวหนูเล็กพาชมด้านหลังต่อ ในส่วนของแผงประตูซ้ายมือฝั่งผู้โดยสารค่ะ ฝั่งนี้ให้ดูหัวน็อตเช่นกันค่ะ น็อตไม่มีรอยหมุนขันไขสีเดิมเนียนบางมาจากโรงงานสวยๆ อย่างนี้น่าใช้มากๆเลย แผงประตูของเขานะคะ ก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำมาให้1ช่อง มือเปิดได้เป็นสีเงินนะคะ เดี๋ยวดูเบาะฝั่งนี้นิดหนึ่งนะคะ เบาะฝั่งนี้ไม่มีรอยแตกขาด ไม่มีชำรุดค่ะ หัวหมอนมีมาให้ 3 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะให้ดูแต่ด้านหน้านะคะ เช่นกันเลยค่ะ ซุ้มล้อฝั่งนี้ไม่มีสนิมนะ ล้อแม็กก็ไม่มีริ้วรอย ไม่มีกินขอบ ไม่มีปีนฟุตบาท ยางปีเดียวกันหมดเลยทั้ง 4 เส้น ดอกยางลึกใช้งานได้อีกยาวค่ะ ด้านหลังไฟท้ายไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีสะเก็ดหินนะ สภาพสวยเดิมกล้องติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อย พร้อมกับตัวกระจกไล่ฝ้านะคะ เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin อย่างที่หนูเล็กบอกเลยนะว่าคันนี้เขามีตัวคลิกมาให้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวลองเปิดให้ดูเลย เราสังเกตนะให้เราคลิกไปตรงรูปตัว S นะคะ มันจะทำงานได้เป็นปกติเลย พอคลิกขึ้นมาประตูไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวเนี้ยเขาจะไม่เหมือนใครในเรื่องของตัวที่กันเขาเรียกว่าม่านกันของอะเนาะที่บังสายตานะคะ เขาจะเป็นแบบสามารถพับไปเก็บแบบนี้ได้ มันก็เพิ่มพื้นที่ให้เราเยอะขึ้นเผื่อเราใส่ของเยอะ ด้านหลังเก็บของได้จุของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ มีไฟส่องสว่างมาให้ แต่ตัวนี้โฉมใหม่แบบนี้เขาให้เป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการเติมยางอะไหล่นะคะ เป็นพวกน้ำยานะคะ ตัววัดนะคะ เครื่องมือแม่แรงมีให้ค่ะ ช่วงล่างตรงนี้ค่ะ ด้านหลังไม่มีสนิมนะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์นะคะ ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุด รับประกันคุณภาพเลย ไม่มีน้ำรั่วน้ำขังแน่นอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างค่ะ โครงสร้างท้ายนะคะ ไม่มีรอยผิดบิดเบี้ยว ไม่มีผิดรูป หัวน็อตอยู่ครบ แล้วก็ไฟเป็นไฟโคมแท้นะคะ ด้านหลังไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอน สภาพเดิมๆเนียนๆมาแบบนี้ นี่อันนี้ไฟนะคะ โคมไฟเดิม ถัดขึ้นไปเม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิมเหมือนเดิมเลย หัวน็อตไม่มีรอยหมุนเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ไล่ให้ดูทีละจุดทีละตำแหน่งเลย หรือจะเป็นฝาเขา ตัวโช้คเวลาเปิดก็ไม่มีเสียงดังเอียดอาร์ตนะพี่ๆขา นี่ตัวโคมไฟคอตโต้ไฟเดิมของเขาเลยโตโยต้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ นี่แผงนะคะแผงตัวนี้ก็หัวน็อตชัดเจนเขาเรียกอะไรนะเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะหรือจะเป็นหัวน็อตฝั่งไหนฝั่งนี้ดูแล้วเนาะฝั่งนี้ เราก็จะไปดูนะคะฝั่งขวาต่อ บอกเลยว่าเพชรยนต์นะคะเราให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยจริงๆฝั่งนี้ต่อเลยเริ่มที่หัวน็อตฝาประตูฝั่งขวาค่ะไม่มีรอยหมุนขันไขเช่นกันสภาพอย่างนี้เลยมีคราบดินอย่าซีเรียสนะรถยังไม่ได้ล้างเพิ่งเข้าแผงประตูฝั่งนี้ก็จะประกอบไปด้วยที่ใส่แก้วน้ำมีมาให้ค่ะเดี๋ยวดูเบาะฝั่งนี้นิดนึงนะคะเบาะฝั่งนี้ไม่มีรอยฉีกขาดสภาพสวยเดิมนะคะแล้วตรงนี้เขาก็จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้โดยสารนั่งตรงกลางที่พักแขนเขาสามารถใส่แก้วน้ำได้2ตำแหน่งค่ะแล้วด้านหลังมีแอร์แยกให้2ตำแหน่งไม่พอนะคะด้านล่างสุดมีที่ชาร์จไฟให้อีก2ตำแหน่งเรียกได้ว่าเครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันมากๆเลย มากันที่ฝั่งของคนขับกันบ้างค่ะ ในส่วนของฝั่งคนขับของเขานะคะเริ่มตั้งแต่แผงประตูก่อนเลยนี่แผงประตูตรงนี้นะคะมือเปิดเป็นแบบสีเงินเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็จะสามารถปรับหูช้างตรงนี้ได้เลยนะเอ๊ะเราแอบเจออะไร หงไทยจากเจ้าของเดิมนั่นเองที่ใส่ขวดน้ำมีให้ค่ะแล้วก็ข้างในก็จะมีพวก หัวน็อตที่ไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะสีก็เนียนบางสวยงามสภาพนี้บอกเลยว่าเกรด A แน่นอนสังเกตดูนะว่าอันนี้น้ำมันเครื่องเขาเพิ่งจะเปลี่ยนตอน 56,263 กิโลเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูว่าตอนนี้กี่โลเดี๋ยวดูเสาบีฝั่งนี้ก่อน หัวน็อตเสาบีฝั่งนี้ไม่มีรอยหมุนขันไขเช่นเดิมเดิมๆเนียนๆนะคะกระจกเอ้ยไม่ใช่กระจกตัวเบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะตัวท็อปแบบนี้นะคะคือที่ข้างในเนี่ยมันเป็นสีดำด้วยเนื่องจากความที่ข้างนอกมันเป็นสีน้ำตาลกาไฟมันจะมี2สีด้วยกันก็คือข้างในสีดำแล้วก็สีแดงแอตนาเลสส่วนคันนี้ได้ภายในเป็นสีดำไปค่ะอันนี้เราสตาร์ทรถนะแค่เราเหยียบเบรกกดปุ่มอันนี้สตาร์ทเรียบร้อยแต่เสียงเงียบมาก เงียบบางคนอ่ะที่เคยเล่นรถที่เป็นรถสันดาปนะคะเวลาสตาร์ทก็จะงงว่าเฮ้ยติดแล้วหรอไม่มีเสียงเลยไม่แชะไม่อะไรเลยสักอย่างแต่อันนี้คือติดแล้วระบบทำงานเต็มระบบแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวลดเสียงก่อนอ่ะอันนี้ให้ดูตรงพวงมาลัยก่อนมันอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะแต่เล็กน้อยจริงๆตามการใช้งานแต่เดี๋ยวทางร้านเนี่ยมีการดูแลปรับสภาพให้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยในส่วนของหน้าจอค่ะ MID ของเขาแสดงผลเป็นดิจิตอลเลขไมล์ 52,557 กิโลอ๋ออันนี้เขาบอกว่านี่ไงเขาเพิ่งจะเปลี่ยนน้ำมันมาจะเปลี่ยนอีกทีก็คือ 56,262 กิโล รถเพิ่งจะเปลี่ยนน้ำมันมาเองนะคะ น้ำมันเครื่อง ถัดเข้ามาค่ะ ในส่วนของตัว หน้าจอทัชสกรีนของเขานะคะ เดี๋ยวหนูเล็กลองใส่ เกียร์ให้ดูนะ จะได้เห็นในเรื่องของระบบกล้อง 360 องศา เห็นไหม ฝั่งนี้เขาจะบอกทั้งหมดเลยทิศทางซ้ายขวาหน้าหลัง ส่วนกล้องหลังจะอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็น 3D อย่างนี้เลย นี่ถ้าเราเลือก 3D ก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถเลือกมุมเลือกองศาที่เราต้องการได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของบุคคลเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเขามีในเรื่องของเตือนออกนอกเลน เตือนก่อนชน มีระบบเบรกอัตโนมัติให้ มี cruise control ค่ะกำหนดความเร็วได้นะคะ กล้อง 360 องศาแจ้งไปแล้วมีให้ เรียกได้ว่าออปชันให้มาครบครันอ่ะตอนนี้ตัวระบบน้ำมันทำงานแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆขา ในส่วนของตัวพวงมาลัยเขาเนี่ยสามารถเล่นได้เยอะมากๆเลย สามารถเซตค่าระบบตรงพวงมาลัยได้เลย ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ มาในส่วนของตัวแอร์ค่ะ ได้เป็นแอร์แบบออโต้และเป็น dual air มาให้ด้วยนะคะ มีตัวทำความอุ่นด้วยนะ สมมติหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ที่เก็บของตอนแรกแอบคิดว่าเป็น wireless charger แต่ไม่มีนะคะ เขาก็จะมีตัว ไฟนะคะ มีไฟที่เป็น ambient light นะคะมาให้ แล้วก็ตัวเกียร์เขาจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบถุง โหมดในการเล่นตรงนี้เลยค่ะ EV mode การลื่นไถล Drive mode ถ้าลูกค้าแบบว่าขับขับไปแล้วน้ำมันใกล้จะหมด ลูกค้าสับไปใช้ EV mode ได้ หรือขับในกรุงเทพคิดว่าแบบว่าเปลืองน้ำมันก็สับไปใช้ EV mode ได้นะพี่ๆขา มันสามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งค่ะ ส่วนกระจกตัดแสง ออโต้นะคะ ไฟนะคะ ไฟ เดี๋ยวนะยังไม่ได้เปิดซันรูฟเลย นี่ซันรูฟของเขานะคะ ไหนลองเปิดซันรูฟสินี่เป็นไงล่ะ หากใครแบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากจะรับลมนะคะ อยากจะรับ PM 2.5 เข้ารถนะคะ ก็สามารถเปิดได้เลยค่ะนะมันก็จะเพิ่มความ luxury ค่ะให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้น รถราคาไม่ใช่ถูกนะ ป้ายแดงเนี่ย1.2 ล้านนะคะพี่ๆ ตอนนี้เหลือแค่ 789,000 เพราะฉะนั้นออปชันเขาให้มาเต็มระบบอยู่แล้วคันนี้ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วที่สำคัญเนี่ยภายในตัวรถกว้างขวางน่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวหนูเล็กพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องต่อเลยนะ คันนี้เขาวิ่งได้สูงสุดที่ 122 แรงม้า เป็นเครื่อง 1,800 ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับเจ้า Toyota Altis เลย เพราะฉะนั้นความอึดถึกทนค่ะ ลูกค้าขาไม่ต้องกังวล อึดถึกทนแน่นอน ลูกค้าจะห่วงก็แค่ในเรื่องของตัว แบตเตอรี่ไฮบริดนั่นแหละ แต่ว่าเราก็มี warranty ศูนย์อยู่ที่ 10 ปีนะคะ ตอนนี้ปี 2020 เหลืออีก 5 ปี แต่ไม่ใช่ว่าพอ 10 ปีปุ๊บแบตเตอรี่จะเปลี่ยนจะพังเลยนะ มันยังไม่พังค่ะ มันก็เป็นไปตามกาลเวลาของมันยังคงใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะ แค่มันไม่มี warranty ของศูนย์เท่านั้นเอง ตัวเครื่องเครื่องเดิมไม่เคยถูกถอดยกเครื่องแต่อย่างใดค่ะ เป็นเครื่อง 4 สูบเรียงแถวแบบนี้ เครื่องเดิมจากโตโยต้ามาเลย ด้วยความไฮบริดเขาก็จะเป็นแสงสีฟ้าตรงนี้ให้ พวกจุด Q ทรง QC ก็ยังเห็นชัดเจน อันนี้หนูเล็กบอกเลยว่าเปิดใจให้ลูกค้าดูรถสภาพเข้าใหม่ ไม่ล้างไม่ชงใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราจริงใจขนาดนี้อยากให้พี่ๆเห็นกันนะ ว่ารถเข้าใหม่มันเป็นแบบไหนนะคะ สภาพตัวเครื่องไม่มีรอยรั่วเยิ้มจากน้ำมันออกมาแต่อย่างไร แบตเตอรี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าถึงเวลารอบเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เลย อันนี้เปลี่ยนไปเมื่อไหร่ 29 เดือน 2 67 ปีนี้ 68 เดี๋ยวหนูเล็กเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะ ถ้าใครนะคะ ซื้อคันนี้กับหนูเล็ก หนูเล็กสั่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เลยค่ะเดี๋ยวขอไล่ดูโครงสร้างนิดหนึ่ง โครงสร้างฝั่งนี้ค่ะ ขาโคมไฟไม่มีรอยแตกหักนะคะ ฝาตัวที่ฉีดกัน ฉีดน้ำนะคะ อยู่ครบชัดเจน ฝั่งนี้ไม่มีรอยแตกหักเช่นกันค่ะคานหน้านะคะคานหน้าไม่มีรอยยุบรอยดึงเม็ดอาร์คชัดเจน ขาโคมไฟฝั่งนี้เช่นกันไม่มีรอยแตกหักนะคะ หรือจะเป็นฝากระโปรงค่ะ ไม่มีรอยหมุนขันไขไล่ขึ้นมานะคะ สติกเกอร์ไม่มีรอยแงะรอยแกะเลย สติกเกอร์แบบนี้สวยๆ เดิมเนียนมาเลยค่ะ 5.5 ตำแหน่งด้วยกันนะสำหรับสติกเกอร์ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุน แล้วก็แผ่นกันความร้อนใหม่ค่ะ ใช้งานได้อีกยาวเลยสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจอยากได้รุ่นนี้เป็นเจ้าของหนูเล็กบอกเลยว่า ตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันจริง ๆ หรือถ้าพี่ๆวิ่งทางไกลก็สบายมากๆเลย อย่างที่บอกว่ามันประหยัดได้ถึง 26 กิโลลิตร แต่ คำว่า 26 กิโลลิตรนะคะ คือใช้งานคนเดียวนะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆ มีคนที่นั่งไปด้วยข้างหน้าข้างๆ ข้างหลัง มันก็จะลดลงไปตามอัตราส่วนของมันค่ะ คันนี้เติมน้ำมันได้สูงสุดถึง E20 เลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจชอบสีนี้สีน้ำตาลกาไฟ เห็นแล้วถูกใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาที่ตามแชทด้านล่าง หรือโทรสายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ แจ้งว่าติดต่อเซลล์หนูเล็กนะ ให้หนูเล็กดูแลค่ะ หนูเล็กบอกเลยว่าซื้อรถกับหนูเล็กไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ โทรสายด่วนมาได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ครั้งหน้าหนูเล็กจะมีรถสวยๆ รถเข้าใหม่มาแนะนำให้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ